แม่ทัพภาค2คนที่ไป UN อ๋อหมายถึงว่า ทูตประจำ UN หรือว่า รัฐมนตรีต่างประเทศครับ แม่ทัพภาค2ลุงตู่ทักษิณ อาเรวัต ท่านทูตที่ไปเจรจากับ UN ใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นทางการทูตคุยกับทูตหรือว่า อะไรแบบนี้ผมว่าทูตควรไปแต่อันนี้ดันเป็น คุณมาเนตอะ แม่ทัพ พูดถึงลุงตู่เอาจริงๆอะทุกคน ตอนลุงตู่เป็นนายกอะ เราไม่เคย ได้เห็น ข้อขัดแย้ง ทางชายแดนเลยเนาะ แม่ทัพ คุณธนาธรแม่ทัพ แม่ทัพกุ้ง ใช่ไหมครับจริงหลายคนเริ่มพิมพ์คำว่าจริงเข้ามาณตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าด้วยความที่ลุงตู่แกเป็นทหารหรือเปล่าเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาแบบ คือเพื่อนบ้านไม่ยุ่งเลยอะ บารมีลุงตู่เยอะ ใครเข้ามาตอนนี้ฝากกดติดตามกันหน่อยนะ ผมจะอัปเดต เอางี้ผมอ่านข้อมูลของบิ๊กเล็กให้ฟังดีกว่าบิ๊กเล็กคือใครบิ๊กเล็กคือ รัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับทุกคนคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้บิ๊กเล็กจะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปเจรจาแล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับคุณมาเนตไปพร้อมกับรักษาการนายกคุณภูมิธรรมนะครับลองดูลองให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์กันต่อว่าสิ่งที่บิ๊กเล็กพูดเอาไว้เนี่ย มันพอจะจับทิศทางของท่านได้ไหม นะครับว่าท่านจะไปในท่าทีลักษณะแบบไหนในการไปเจรจากับคุณมาเนต นะครับ มีชื่อของคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชามา ใช่ คุณท็อปเนี่ยนะ top form มากเมื่อวันก่อนน่ะที่ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ฉะฉานชัดเจนสื่อสารให้กับประชาคมโลก นะครับ บิ๊กเล็ก ให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับ บิ๊กเล็กพูดถึงกรณีที่ทรัมป์ นะโทรมาคุยกับคุณภูมิธรรมแล้วก็โทรไปคุยกับคุณมาเนตนะครับบอกให้หยุดยิง จริงๆบิ๊กเล็กบอกว่าฝ่ายรัฐบาลไทยต้องฟังเสียงประชาชน เรามีกลไกเรามีรัฐบาล ที่สามารถที่จะตอบได้ในทันทีไม่สามารถที่จะตอบได้ทันทีขออภัย คือเรามี กลไกเรามีรัฐบาลไม่สามารถที่จะตอบได้อย่างทันที ขอบคุณนะครับ โดยระหว่างที่คุณภูมิธรรมคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ นะครับเลขาธิการนายกนะครับตัวของบิ๊กเล็ก ตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศก็อยู่ในวงการพูดคุยนั้นด้วย คือเราก็สื่อสารบอกไปว่าเรารับดำเนินการแต่ขอให้เป็นไปตามหลักกลไกและก็กระบวนการ เพราะว่าประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราต้องฟังเสียงของประชาชน โอ้ขอบคุณครับคุณภูวิน เราต้องฟังเสียงของประชาชน และบิ๊กต่ายก็บอกว่าไอ้ศูนย์สบทกเนี่ยมันคือกลไกของรัฐบาล และดูอยู่ตลอดผ่านกลไกสบทกไม่ใช่ว่านั่งอยู่หัวโต๊ะแล้วก็กลายเป็นกลไกของกองทัพสบทกเป็นกลไกของรัฐบาลแต่ตนอยู่ในกลไกของกลาโหมด้วย เวลาจะประชุมกับรัฐบาลก็จะมีข้อมูลของกองทัพไปรายงานปัจจุบันรัฐบาลมีเพียงนโยบายเดียวก็คือปกป้องอธิปไตยและพร้อมสนับสนุนกองทัพ ประเทศไทยมีกลไกของรัฐบาลการดำเนินการต้องดำเนินการแบบเป็นทางการไม่ใช่ดำเนินการแบบส่วนตัว มุมนี้นะมุมนี้บิ๊กเล็กมองว่า ทุกอย่างเนี่ยมันต้องดำเนินการ อย่างเป็นทางการไม่ใช่ดำเนินการแบบส่วนตัว ยืนยันว่าไม่นานครับเรื่องนี้จะไม่นานเพราะสังคมโลกดูเราอยู่เพราะว่าเราเนี่ยว่าเรามีความจริงใจหรือไม่ สื่อต่างชาติรู้หรือยังครับว่าใครเริ่มก่อนจริงๆสื่อต่างชาติเขารู้นะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ยืนยันกับประชาชนว่าเรามีความจริงใจที่จะพูดคุยเพื่อที่จะหยุดยิงแต่ขอใช้กลไกรัฐบาลหารือให้รอบคอบก่อนและฟังเสียงประชาชน แล้วบิ๊กเล็กก็บอกเลยว่า ตอนนี้สิ่งที่การทหารมองคือถ้าเขาหยุดยิงเป็นเวลาสักระยะ มันจะเป็นสัญญาณที่พอได้จับว่า จะหยุดยิงจริงๆนะ นึกออกไหมทุกคนที่เขาบอกว่า เราเนี่ยไปยิงถล่ม ตัวของเขาพระวิหารซึ่งจริงๆแล้ว เราไม่ได้ยิง เมื่อกี้มีคนถามถึงบุรีรัมย์ใช่ไหมครับบุรีรัมย์ล่าสุดเนี่ยสั่งอพยพเพิ่มอีก3อำเภอนะครับ3อำเภอนะครับละหานทรายเฉลิมพระเกียรติแล้วก็โนนดินแดง นะ3อำเภอนี้สั่งอพยพเพิ่มเติม ศรีสะเกษวันนี้ก็เพิ่งล่าสุดเมื่อตอน 5 โมงเย็นนะครับที่อำเภอกันทรลักษณ์ก็มี จรวด BM21 ของกัมพูชาตกมาแล้วทำให้มีคนเสียชีวิต1บาดเจ็บอีก1ด้วยตอนนี้ติดตามข่าวเครียดมาก ผมเข้าใจเลยอะคือผมติดตามด้วยอาชีพไงผมเป็นนักข่าวใช่ไหมครับ ผมก็ต้องตามไม่งั้นเดี๋ยวผมตกประเด็น แต่ผมจะบอกเลยว่าผมก็เครียด ผมกลายเป็นแบบ กลัวว่าจะแบบ ตกประเด็นอันดับแรกอันนี้กลัวว่าจะตกประเด็นนะครับแต่ว่าอีกอันก็คือเครียดที่เห็นความสูญเสียเห็นการปะทะ มัน4 วันแล้วอะ เห็นแล้วก็สงสารแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยได้ยังไง ก็เลยพยายามที่จะสื่อสารข้อมูลให้มันมากที่สุด ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันอาจันทบุรีกับตราดเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้นะครับเสียงเหมือนเป็นหวัดใช่ อุ้ย ผมเป็นหวัดมา 4-5 วันแล้วครับ มันเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่า มันอยู่ในห้องแอร์แล้วมันหนาวแล้วมันก็จะเป็นอีก โอ้เครียดมากนนสุวรรณบุรีรัมย์พื้นที่สีแดงใช่ครับ ดูทุกวันสงสารทุกวันใช่ครับสุรินทร์ สถานการณ์เอางี้นะนั้นเดี๋ยวผมอ่านภาพรวมให้ฟังแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไลฟ์นะฮะ อ่านข่าวจน หลอน นอนไม่หลับขอให้สถานการณ์จบให้ไวหวังว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างมันจะจบนะครับ นะแล้วก็ขอให้ทุกอย่างเป็นผลดีกับประเทศไทยของเรา ด้วยหาวแล้วอะนักข่าวก็น่ารักใครเครียดหน่อยครับ ข่าวลักยิ้มไม่เห็นคุณแชมป์เลย ข่าวลักยิ้มไม่มียังมีอยู่ผมไม่ได้ทำแล้วนะครับเขาไม่ให้ผมทำต่อ <laughs> มีการปรับหน้าจอค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะอัปเดตแทรกสั้นๆนะพี่ๆแป๊บเดียวหลายคนถามเรื่องตารางอ่านข่าวมันเปลี่ยนไปเยอะเลยผมอ่านข่าวเช้าช่อง25วันอังคารถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็ อ่านข่าวแหกโค้งนะครับ อังคารพุธ เสาร์อาทิตย์ คิวมันจะประมาณเนี้ยนะครับ ใช่ครับ เอางี้ทุกคนถามกันมาเยอะเลยว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมอ่านสรุปแบบนี้ นะครับก่อนที่จะลงไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีวิทยุตอนเช้าด้วย เริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะพี่ๆ 2,000 คนนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เขมรปิดน่านฟ้าจริงไหม เมื่อวันก่อนมันมีข่าวว่าปิดอ่ะ เดี๋ยวแต่ผมไม่แน่ใจตอนนี้เขาเปิดหรือยังขออภัยไม่ได้ปิดแต่เขาบอกว่าให้เลี่ยงเส้นทางเขา เปลี่ยนเส้นทางการบิน นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดน่านฟ้านะครับ สถานการณ์ภาพรวมวันนี้ที่กองทัพบกกองทัพภาคที่2สรุปมานะครับ เขาบอกว่าสภาพ อากาศก่อนนะตามแนวชายแดนเนี่ยฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักหลายพื้นที่เลย แล้วก็ภาพรวมสถานการณ์ช่วงบ่ายจนถึงช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้มีการปฏิบัติที่สำคัญจำนวน7พื้นที่ อย่างเช่นช่องบกพื้นที่ภูผี นะ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปราะบางนะทุกคนเขาบอกว่ามันมีการปรับรูปขบวนเข้าตี หมายถึงกัมพูชาเขาปรับนะครับปรับรูปขบวนเข้าตีมาทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนตลอดทั้งวันนะครับจนฝ่ายเราต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ และใช้ปืนใหญ่โจมตีทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องถอนตัวออกไป นะครับส่วนช่วงเช้าตั้งแต่ 6:30 น.กัมพูชาเนี่ยใช้จรวดไม่ทราบชนิด จากที่ตั้งสนามบินกรุงสำโรงจำนวน4นัดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านของเรา2หลัง สัตว์เลี้ยง5ตัว ไม่น่าจะได้ไปนะครับผมพูดให้เลยคุณทักษิณไม่น่าจะได้ไปในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับอันเนี้ยเพราะคุณทักษิณทุกวันนี้ยังเป็น ยังมีคดีเกี่ยวกับ อะไรนะมาตรา112ที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลี แล้วก็ ผิดพรบคอม เพราะฉะนั้นจะทำอะไรจะออกนอกประเทศอะไรแบบนี้เขายังต้องขออนุญาตอยู่ คุณทักษิณไม่ได้ไปแน่แต่ โอ้โหยุคนี้อ่ะ เขาสั่งงานกันคืนนี้ใช่ เขาอาจจะคุยกันคืนนี้แต่หมายถึงว่าคุยเตรียมความพร้อมที่จะไปคุยกับ กัมพูชานะเราต้องทำกันบ้านอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ในความเป็นจริงอ่ะเทคโนโลยีสมัยนี้ทุกคนผมพูดเอาง่ายๆเลย ตัวไม่ไปอ่ะวิดีโอคอลก็ได้โทรหาก็ได้ซึ่งอย่างกรณีเนี้ย จริงๆไม่ต้องไปก็ได้เหมือนกัน นึกออกไหมครับ ไม่ต้องไปก็ได้เหมือนกัน ผมย้ำช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะลงไลฟ์กันนะครับนี่คือ6เพจที่เชื่อถือได้ กองทัพภาคที่2กองทัพบก Royal Thai Army กองทัพเรือ Royal Thai Navy ทีมโฆษกกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปกดติดตาม6เพจนี้เอาไว้ได้ ภูมิธรรมเป็นแค่รักษาการถือว่าโมฆะได้ไหมรักษาการก็มีสิทธิ์มี อำนาจหน้าที่เท่านายกนะครับ ตอนนี้ทักษิณและฮุนเซนอยู่ไหนถ้าผมจะตอบตามข่าวที่ผมทราบทักษิณอยู่ประเทศไทย นะครับ ฮุนเซนก็น่าจะอยู่กัมพูชานะครับเพราะเขาเพิ่งลงภาพว่าเขายังนั่งบัญชาการอยู่นะ ไม่มีสิทธิ์เจ็บไม่มีสิทธิ์ป่วยนะครับ ไม่ไว้ใจรัฐบาลเลยค่ะที่จะไปเจรจาในวันพรุ่งนี้ ผมว่านะ เข้าใจที่ทุกคน ติดตามไอจีวิชามีแต่ข่าวทั้งนั้นเพจข่าวนี้ใช่ไหมครับลองดู ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดนะครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะเจรจากันไปในทิศทางไหนอะไรยังไง แต่ผมเชื่อนะ ทุกคนที่ไปในวันพรุ่งนี้เขาคือคนไทยอ่ะ เขาคือคนไทยเขาก็คงไม่อยากเห็นพี่น้องคนไทยเดือดร้อนไปมากกว่านี้หรือเปล่า ขอแคปหน้าจอใหม่ ทุกคนนี่คือ6เพจที่อยากให้ไปติดตามกันนะครับนี่เป็นเพจ6เพจที่ข่าวสารเนี่ยเชื่อถือได้ นับ1 ถึง 5นะ1 2 3 4 5โอเค อ้าวใกล้ไปเหรอขออภัยอย่างนี้อีกเหรอนี่อ่ะ1 2 3 4 5โอ้ย ตัวหนังสือกลับหัวอีกเอางี้ กองทัพภาคที่2นะ <laughs> ชื่อเพจ แล้วก็ทีมโฆษกกองทัพบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วคุณก็ไปพิมพ์หาเลยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไทย นะครับ หรือเดี๋ยวคุณดูกดติดตามผมเลยผมจะกองมาให้ทานยาด้วยยาแก้แพ้ครับน้ำมูกเต็มจมูกครับตอนนี้อ่ะผมกำลังเก็บอุปกรณ์ช่วงนี้ช่วงสุดท้าย 1-2 นาทีนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะ 1,400 คนที่ยังอยู่กันตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะกดติดตามกันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรากลับมาเจอกันใหม่ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับฝันดีนะครับทุกคนพรุ่งนี้วันจันทร์เฮ้ยแต่พรุ่งนี้วันหยุดนี่ ใช่ไหมพรุ่งนี้วันหยุดไม่ใช่วันทำงานเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือจะนอนดึกกันใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูนี่คือคนที่รักชาติ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับพรุ่งนี้ผมก็ ว่างช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาโอเคสัญญา นะเดี๋ยวเจอกันนะครับที่จัดกับอากาศยังมีอยู่ครับ น่าจะขยับมาเป็นวันอังคารแล้วนะครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามผมเลยนะพี่ๆ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ไปกดติดตามกันได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะบ้านฟ้าบ้านแดงเอ้ยบ้านฟ้าบ้านดำบ้านอะไรอะอจนี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรอะ บ้านอจ โอเค ขอบคุณนะครับกดติดตามกันหน่อยนะขอติดตามกันหน่อยนะ อุ้ยอีก44คนเนี่ยมันจะครบ 1,000 ผู้ติดตาม ที่ดูผ่านไลฟ์อ่ะ อีก44คนกดติดตามให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ นะพี่ๆ พักผ่อนโอเคพักผ่อนแน่ อีก44คนเท่านั้น โอ้น่ารักมากขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้อีก30คนครับ อีก30คนช่วยกันกดหน่อยเร็ว ไลฟ์นี้จะได้มีคนติดตามเพิ่มมา 1,000 ครับ พรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้มาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับพี่ๆ คนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกคนไปพักผ่อนเหมือนกันนะ ไปพักผ่อนด้วยนะครับ อย่าดูข่าวจนเพลินแล้วก็อย่าอินเกินนะแต่ผมเข้าใจนะผมก็เป็นคนที่ดูตลอดเวลาเหมือนกัน เราส่งความห่วงใยส่งกำลังใจไปนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ที่ชายแดน ขอให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคน นะครับ ปลอดภัย ขอให้ทุกอย่างมันจบไวที่สุด ขอให้วันพรุ่งนี้นะครับ มันจบสักที ขอให้การเจรจาเป็นผล นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันถ้ามีข่าวสารใดจะอัปเดตให้ทราบ โอเคนะครับ อุ้ยตามเป้า ขอบคุณนะครับทุกคน คุยข่าวแล้วเป็นดาราด้วยไหมโอ้โหดีใจยังไม่ได้เป็นจ้าเป็นนักข่าวครับ แต่ว่าเป็นนักข่าวที่ไปเล่นละครหลายเรื่องแล้วแต่ว่าเป็นบทนักข่าว <laughs> โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ